มาแบบสองวันเมื่อวานมาปิด วันนี้ยังมาอีกขอบคุณมากเลย
ค่ะ <chuckles>
ท่านพี่ไปไหนท่านพี่มายัง
ท่านพี่ อ๋อ ไอ้นั้นไงพี่ตูนยังบ่มา
อ๋อยังยัง ยังค่ะ
บอกอยู่ทะเลไหนไม่รู้
ไม่แน่ใจเลย ดูเสียงแมว ๆ แล้วนะหนูว่า
เมียวเมียว
น่าจะแมวแล้ว อุ๊ย ได้อะ
มาปิดผาม่าน
แล้วกูจะเหลืออะไรวะ
Last station ไง last last มา last
มาเก็บโต๊ะ
พี่ฤทธิ์ you เสร็จโจรแล้วนะพี่ฤทธิ์
อืมออกไม่ออกไม่ได้เลย
อา
อืม
อืม
อืม หนูเอาข้างบนได้ไหม
อุ้ย
โอ้ ไม่เหลือ ไม่ ว ไม่ได้แล้ว
หนูเอาข้างบนได้ไหมถ้าเกิดว่าหมดอันนี้มันก็คือไม่เหลือแล้วเด็ก
ดูไม่ออก ตัวนี้ดูไม่ออก โอ้ไม่ออก ดึงไม่ออก
อืม อืม
พูดนะแต่ละคำแล้วมันด่าแล้วหัวแล้วตกหลังอ่ะ
เก่งจังเลย
ฮะ
เขาได้ พี่ฤทธิ์มองแบบ ฮะ
เหลืออันเดียวแล้ว
นี่หนูมีวิดีโอไว้อยู่ หนูทำไว้อยู่
มันเหลือตัวเดียวแล้วดู
เก่งจังเลย
มันเหลือตัวนั้นตัวเดียวแล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่ฤทธิ์
มันไม่เหลือแน่นอน
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
ไม่ได้มิ้นอีเนี้ยมันเสียสมดุลให้อันนี้เดี๋ยว
ก็ดันกลับไปได้อยู่
ยังกัดไม่ได้ยังกัดก็คือล้วง
ขนาดมันต้องเหยียบมาดิ ยืนได้เลยอ่าหยิบให้อยู่
เออ ฝั่งนี้ได้ไหม อุ๊ย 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 อุ๊ยอุ๊ย
อ้อมไปทางอ้อมไปทางพี่มิ้นหน่อยปะ
อืม
มันเหลือตัวเดียวแล้ว มันเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยพี่
เนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ตัวเดียวเลย
ไม่ได้
ขนมจีนคุณโดนัทค่ะ
แพ้แล้ว
อุ๊ย
มันดีมันจะได้ล้มจะได้
กล้องหนู กล้องหนูสวยมาก
เอาอันนี้ได้ไหม
ใช่ <laughs> แบบ
อ่าให้ให้
จริงเหรอ?
ให้อ่ะ มาบนออกก็ได้ให้
อืม นั่นแหละพี่ฤทธิ์ โอ้โฮ นี่ อันนี้คือแบบเขาบอกเรียกว่าของอันตราย ไม่ได้ อืม
อืมอร่อยอร่อยแต่
แต่ก็
พี่มิ้นลองดูไหม
รวม ๆแล้วก็อร่อยอยู่
มิ้นดึงออกได้
อะไรนะคะ?
เขาแพ้แล้ว
จริงเหรอไม่พี่
ยอมแพ้แล้ว
พี่อยากเห็นคนล้มอะ
พี่มิ้นลองดูดึงดูดิพี่มิ้นดึงได้
ลล้มเสร็จแล้วพี่ก็จะมีวิดีโอใครจะได้หอมใครกันแน่วะ
เออจูบเลยจูบเลย
เออไป
<laughs> เดี๋ยว
ช้าๆใจเย็น
เออ ได้อยู่พี่ฤทธิ์ อืม เกือบแล้ว เกือบล้ม <laughs> ไม่ใช่เกือบได้
งัดงัดให้มันออกมาก่อนเลย เคลียร์เคลียร์ให้มันแยกจากออกจากกัน
เออ แบบ ตึ้ง กลับไปกลับมา เฮ้ย พี่ฤทธิ์ได้นะ เขี่ยฝั่งโน้นฝั่งนี้ เอ๊ย อ้าว
เก่งมากเธอตายแน่
เสร็จชัวร์หมด
หมด
หมดแล้ว
หมดหมด
แต่พี่อยากเห็นมันตอนล้มอะ
ไม่มี
อย่าเลยพี่จะเจ็บ
ตัวเองจับดิ อะไรก็ได้
เก่งจังเลย
มัน เออ
มันไม่เหลือแล้วใช่ไหม
หมดแล้วไม่เหลือ
อาจได้อยู่นะ ลองดูซิ
ไม่เหลืออะไรเลย
ล้มแล้วเหรอ?
เออ
อ้าว
เนี่ยคือแปลว่า
หมดแล้ว
อ๋อมันจะได้ซัวเข้าไปในนั้นไง